แล้วก็เจริญสุขสวัสดีนะในตอนเย็นนะมาคุยกันยาวๆหน่อยคลิปยาวๆหน่อยมีแต่ทำเป็นคลิปสั้นๆนะคลิปสั้นๆมันก็ ก็ทำเป็นคลิปสั้นมันก็ เออไม่เข้าใจนะบางทีนะอืมมาฟังเป็นคลิปยาวก็จะมาขยายความจากคลิปสั้นนั่นแหละคลิปสั้นเนี่ยอาตมาเอาเป็นอ่าเป็นคลิปปัญหาปลายเปิดคล้ายๆกับ อย่างที่พูดมานั่นแหละ <laughs> เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง เออ ทำให้คนมันคลุมเครือให้อะไรที่มันคลุมเครืออะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันเสี่ยงๆอะไรที่มัน ที่มันเป็นจุดสนใจเนี่ยคนเรามันจะสนใจใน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 คลิปคลิปนั้นในคลิปเนี้ยมันจะสนใจ มันก็อย่างที่พูดไปว่าคนไทยเราเป็นคนไม่ซีเรียส <laughs> อ่าก็จะมาขยายความจากคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะนะ อืมก็จะเดินตอนเย็นก็จะเดินไป ไปส่งน้ำ ก็บางทีอยากจะเดินเข้าป่าบางถ้าถ้าถ้าเดินเข้าป่าก็เดินทางนี้ ถ้าเดินไปทางธรรมดาก็เดินไปอีกทางนึง ก็จะคุยกันไปเรื่อยๆฟังเอา อย่างที่ ยกเอาพุทธภาษิตขึ้นมา ทุกครั้งทุกครั้งนั่นแหละสุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาอาตมาก็เชื่อว่า หลายคนที่ฟังคลิปอาตมาเนี่ย มันก็ต้องเกิดปัญญาบ้างแหละไม่มากก็น้อย อืม อย่างนั้นก็คงไม่มีคนติดตามเลยเนาะ <laughs> ก็น่าจะเกิดปัญญาหลายคนอ่ะถ้าฟังอ่ะ เอาอย่างที่คลิปสั้นเนี่ย อ่าเอาเรื่องอะไรอีกเรื่องอันนี้ด้วย อ่า อะไรพระกับแม่ชี ไปอะไรน่ะไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เขาอย่าขึ้นไปร้องเพลงชาติอะไรเขาน่ะ แล้วก็อืม แล้วก็ อยากขอตำหนิ วัดหนึ่งมันก็เป็นเป็นเขาก็ทำเป็นประเพณีกันมาทุกปีอยู่แล้วประเพณีไหว้ครูอะไรอย่างที่รู้กันเห็นเห็นกันใช่ไหม เออ อาตมาไม่ได้มาลบหลู่ความเชื่อหรือว่ามา มาทำให้เขา อะไรอะไรนะแต่อาตมาจะมาพูดถึงหน้าที่ของพระว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของพระ วัดที่มีการอะไรไหว้ครูรอยสักอะไรนะ เออ ที่เห็นเห็นกันอ่ะอาตมาไม่มองเป็นวัดหรอก อาตมามองเป็นสวนสัตว์ อาตมาก็คิดนะไม่ได้ไม่คิดอ่ะ อาตมาเป็น ไม่ได้สนดราม่าไม่ได้สนใครจะมา คอมเมนต์ใครจะมาอธิบายไม่ต้องเสียเวลาอธิบายอาตมาพูดไปก็คือพูดไปก็คือจบ อาตมาจะไม่มาคอมเมนต์ตอบ ชี้แจงโน่นนี่นั่นไม่สนใจแล้วก็ดราม่าเดอเมอร์ไม่สนใจอาตมาไม่ใช่พระเป็น คนอาตมาอยู่เหนือความรู้สึกหมดแล้วเข้าใจไหมไม่ได้ว่าตัวเองเก่งหรอก ใครจะเกลียดใครจะชังใครจะชอบใครจะรักใครจะอะไรอาตมาไม่ได้สนใจ อาตมาอยู่เหนือความรู้สึกพวกนั้นหมดแล้ว เออถ้างั้นอาตมาจะมาทำคลิป ให้ ไอ้พวกนี้มันด่าทำไมล่ะ <laughs> อาตมาไม่ได้สนใจนะมันก็มีคนทั้งคนรักคนชอบคนชังคน เกลียดคนด่าคน สรรเสริญนินทาโลกธรรมนั่นแหละทำธรรมดาแต่ทำยากนะ เออมีแต่คนบอกว่าเข้าใจเข้าใจคนไหนบอกเข้าใจเข้าใจนี่โลกธรรม โลกธรรมแปดโลกธรรม สิบโลกธรรม ร้อยก็ว่ากันไป มีแต่บอกเข้าใจมันเป็นโลกธรรมไอ้คนบอกว่าเข้าใจนั่นแหละส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าใจ มันยากนะถ้าจะเข้าใจโลกธรรมอะไรอย่างเงี้ย นะ เออ นะแล้วก็อะไรนะ ไอ้ที่ว่า อ่าคลิปสแต็ก ยำจ๊อบจ๊อบยำ กินนั่นกินนี่นะเออถ้าว่าเป็นโยม อาตมาบ่ได้สนใจปานใดหรอกโยมกับอาตมาขนาดโยมอาตมายังบ่มักเลย เออเฮ็ดคลิปมาสแต็กอิหยังอยู่น่ะ สีสีสแต็กอิหยังเธอดึงก็เอากล้องมาตั้งถ่ายไว้สแต็กยำปวดปวดผัดผาด ยำจ๊อบจ๊อบแจ๊บแจ๊บ ซอยจุแน่กินอิหยังของแปลกๆแน่สแต็กอิหยังก็สร้างมันเถอะนะ บอกแล้วอาตมาไม่ได้ว่าจะพูดเพราะพูดเพ้ออาตมาพูดไม่ได้พูดให้คนชอบ อาตมาพูดให้คนมีปัญญา เข้าใจไหม อืมบอกทุกคลิป เพราะนั้นไม่ต้องมาคอมเมนต์หรอกพระพูดไม่เพราะพูดไม่เพราะเออก็กูพูดไม่เพราะ กูไม่ได้ว่ากูพูดเพราะที่ไหนล่ะ กูพูดไม่เพราะมึงก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเอง หรือมึงจะคอมเมนต์ด่าก็แล้วแต่คอมเมนต์ด่ามากูก็ไม่ได้สนใจอะไรมึงอยู่แล้ว <laughs> เข้าใจหรือเปล่า นะ เอออาตมาพูดถึงเรื่องของพระ ไอโยมทำก็พอแรงแล้ว อ่า คลิปกินอาหงอาหารบางคนก็ชอบแล้วแล้วก็คนชอบดูด้วยนะคลิปอย่างเงี้ย เอออาตมาก็ส่วนหนึ่งก็ดีใจกับโยมด้วยว่าเออดีดีดีโยมมีคนดูโยมเยอะ ก็จะ ก็เป็นผลดีของโยม เรื่องโยมเนี่ยอาตมาไม่เท่าไหร่หรอกไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก จะกินจะเกินอะไรของโยมก็มันก็เรื่องของโยมแต่พระเนี่ยมีพระธรรมวินัยบัญญัติอยู่นะ นะภิกษุไม่ควรฉันดังซูดซูดดังแซบแซบจูดจูดเจิดเจิดเนี่ย ผิดพระธรรมวินัยเป็นอาบัติ ที่มาพูดเนี่ยให้เข้าใจด้วย เออถึงไม่อยากให้พระไปทำอย่างนั้นโยมเขาจะฉันเขาเขาจะกินอะไร โยมจะฉันอะไรก็ช่างโยมพระไม่ต้องไปกินเหมือนโยม <laughs> เออ นะ อืมโยมเขาจะทำคลิปกินอะไรก็พระอย่าไปเลียนแบบอย่าไปฉันเลียนแบบเขา อืม อย่าไปฉงไปฉันท่านฉันท่านก็ควรมีสติควรมี อันนี้ฉันก็คือฉันตั้งใจฉันเอาสติฉันไม่ได้ฉันพอลดเอาหงอาหารด้วยเป็นพระน่ะ แล้วก็มีพระธรรมวินัยผิดอาบัติด้วย ที่มาทำน่ะคลิปสั้นน่ะ อ่าเรื่องนี้ก็ผ่านไป อ่า มาต่อเรื่อง พระกับแม่ชี อืม ไม่รู้จักแยกแยะ อ่า ที่ว่าเขามีปัญหากันไทยเขมรนะนะ อ่า ปราสาทอะไรน่ะ ที่ว่าเขามีปัญหากันน่ะ อ่า จะไปร้องเพลงชาติอะไรน่ะ มันรักชาติกันทุกคนนั่นแหละ อาตมานี่คือตัวเอกเลย เออ แตะไม่ได้นะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สถาบันเนี่ยอาตมารักยิ่งชีพเหมือนกัน นะ อืม แต่มันต้องควรแยกแยะว่าตัวเองอยู่ในสถานภาพใด สถานะไหน นะ เพราะอะไร เพราะมีพุทธบัญญัติ มีพระธรรมวินัยบัญญัติ เหมือนกัน เอ่อ ที่อโคจรของพระของนักบวชคืออะไร เอ่อ โรงเหล้า โรงฆ่าสัตว์ โรง อ่า ฝิ่น โรงน้ำชายาเมา โรงโสเพณี อ่า อืม ไม่เว้นแม้แต่กองทัพกองทหาร อ่า ห้องพระราชา มีบันทึก มีพระธรรมวินัยบัญญัติไว้หมด นอกจากไอ้พวกที่ว่าบวชเข้ามาแล้วไม่ได้ศึกษา พระธรรมวินงวินัยอะไร ต่างๆนานาไม่ได้ศึกษา มันถึงไปทำตัวอย่างนั้น เออ แล้วก็ไปเถียงไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เขา อ่า ไอ้พระพวกนี้ พระพวกที่อยู่กับเงินกับทองนี่จับมันมาอยู่ในป่าเหมือน อย่างนี้นี่มันอยู่กันไม่ได้หรอก ไม่มีเงินใช้ เออ ที่ที่พระควรอยู่นี่มาอยู่ป่าอยู่โคนไม้นี่ นะ ไปเถียงไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เขา ทั้งพระทั้งแม่ชี อืมอาตมาเลยแนะนำเลย มึงไปสึกกัน สึกไปเลยทั้งพระทั้งแม่ชีน่ะ สึกไปเป็นฆราวาสญาติโยม ไปเป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาส มึงจะไปร้องเพลงชาติ หรือหรือมึงจะไปประท้วงอะไรก็ตามแต่เถอะ ก็เหมือนตอนที่เขามีชุมนุมอะไรกันน่ะ พระไปเดินขบวนกับเขา แล้วก็ไปยกสามนิ้วสามนิ้วอะไรกับเขาอีก น่าเกลียด อืม สึกไปแล้วค่อยไปทำอย่างนั้นน่ะ โอเค เออ รู้อยู่หรอกว่ามันรักชาติแล้วก็ต้องควรแยกแยะ แล้วก็ผิดพระธรรมวินัยด้วย เออ จะไม่ยุ่งเรื่องการทหารการเมืองไม่ยุ่ง อืม นะ อาตมาก็ อาตมาก็ยุ่งอยู่นะ ถ้าถ้าว่ามาแตะต้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ถ้าเรื่องการเมืองการอะไรไม่เท่าไหร่ อาตมาก็ไม่อยากยุ่ง แต่ถ้าว่ามาแตะต้องเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้ไม่ได้ อาตมาก็ต้องยุ่ง เพราะมันมีคำว่าศาสนาในนั้น สถาบันน่ะ โอ้ยเดี๋ยว เหงื่อเหงื่อ เฮ้ย เดินป่าก็เหนื่อย บ้างแล้วก็บ่นไปบ้าง ให้ดูบรรยากาศป่าหน้าเดี๋ยว มันหน้าแล้งอะนะเดี๋ยวหน้าฝนมันก็เขียว เออ อืม เดินไป ก็มีแต่ป่าป่าก็คือป่าป่าจริงๆไม่ใช่ป่า กระจุ๋มกระจิ๋ม ป่าใหญ่เป็นป่าเขตป่าพื้นป่าอนุรักษ์ อ่าพระก็ต้อง ต้องรักป่าจริงๆอ่ะรักป่ารักสัตว์ป่า ต้องใจต้อง มีใจปกป้องผืนป่าดูแลสัตว์ป่ารัก นั่นเนี่ยถึงจะอยู่ได้ ถ้าคนไม่รักป่าไม่รักธรรมชาตินี่อยู่อยู่กับธรรมชาติไม่ได้หรอก นะ <coughs> อ่ะ เออ ก็เลยบอกว่าไปสึกซะ ไอ้พวกที่ว่าฟังด้วยนะพระคุณเจ้าหลายๆท่านถ้าจะไปทำตัวอย่างนี้ สึกไปก่อนและไม่มีใครว่าหรอก ถ้ายังครองเพศ บรรพชิต เพศเพศนักบวชอยู่เป็นพระเป็นเณรเป็นแม่ชีเป็นอะไรก็ตามแต่ ไม่สมควรไปอย่างนั้น แล้วก็ไปเถียงไปอะไรกับเจ้าหน้าที่กันที่เห็นมีข่าวใช่ไหมเออ มันก็ผิดผิดพระธรรมวินัยด้วย เออแล้วก็ผิดทางโลกวัชชะโลกเขาตีเตียนอยู่แล้ว <laughs> นี่ฮะ อืม เขาเรียกว่าอะไรใช้ศัพท์บาลี ไม่มีอันเนี้ยโยนิโสมนสิการอ่ะเออนี่เอาบาลีมาแทรกหน่อยเขาถึงจะว่ามีความรู้ <laughs> โยนิโสมนสิการ คือไม่ไม่ทำไม่ดำรงตนให้เหมือนพระเหมือนนักบวชอะไรประมาณนั้น มีความสำรวมไม่มีสักขันติอะไรรวมๆกันนั่นแหละเขาเรียก โยนิโสมนสิการ <coughs> ปกติอาตมาไม่ค่อยอยากชอบพูดหรอกไอ้คำมาลงบาลี อืม ถามว่ารู้ไหมเรื่องบาลีก็พอรู้แต่ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งอะไร แต่ก็ไม่ได้จะเอามาใช้ พูดภาษาไทยเนี่ยมันถึงจะเข้าใจง่าย อ่า นั่นแหละจบไป แล้วก็เรื่องที่สามเรื่องวัดนั่นใช่ไหม วัดนี้ก็ว่าจะพูดหลายวันแล้ว วันนี้เลยมาพูดรวมๆกันเลยสามสามเรื่อง อ่าเป็นคลิปยาวๆไปฟัง อ่าโยมคนไหนเนี่ยนี่กุฏิอีกอีกกุฏิหนึ่ง โยมคนไหนชอบฟังยาวๆก็ฟังไป บางทีทำเป็นคลิปสั้นมันไม่เคลียร์มัน มันอันนี้ก็ฟังคลิปยาวๆไปอาตมาก็จะสลับกันอะ ทำคลิปยาวบ้างทำคลิปสั้นบ้าง อืม ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ดูเศษซาก เออ ซาก จีวงจีวรเก่า เนี่ยจะมาทำอันนี้ได้นะทำอยู่ได้ ถ้ามีโซลาร์เซลล์เนี่ย เนี่ยมาอยู่ได้ อืม นะ วัดที่ เขาไหว้คงไหว้ครูใช่ไหม เอออาตมาอย่างมาตำหนิพระเฉยๆหรอกพระมันไม่ใช่หน้าที่ของพระเรื่องของเรื่อง ไม่ใช่พื้นที่ของวัดอะไรเงี้ย น่ะไหว้ครูรอยสักอะไรน่ะ หลวงพ่ออะไรของเขา ท่านมรณภาพไปแล้วแหละ หลวงพ่อผู้ บุกเบิกนะ อืม เรื่องของโยมจะเชื่อจะศรัทธาจะอะไรอาตมาไม่ได้ว่าเลย ศรัทธาแล้วมันเกิดปัญญาหรือเปล่าล่ะ <laughs> ก็แล้วแต่ มันเป็นความสบายใจของโยมเรื่องโยมอาตมาไม่ยุ่ง เออ มันพูดเรื่องของพระ มันไม่ใช่หน้าที่พระ เออเห็นไปยืนอะไร ไปฉีดน้ำมนต์เอาสายยางฉีดน้ำมนต์ยืนอยู่สองสามรูปนะ พระนะนะ ไปฉีดสายยางเป็นน้ำมนต์ฉีดไปแล้วก็ไปโดนไอ้คนที่มันสักลาย ไอ้พวกสักลายก็กระโดดเป็นลิงเป็นค่างเป็นเสือเป็นฤาษีเป็น อะไร เป็นสัตว์ต่างๆว้าวพยัคฆาพยัคโคอะไรเงี้ย อาตมาเคยผ่านมาหมดไงทั้งรอยสงรอยสักอาตมาก็มีอาตมาเลยว่า มัน มันเขลาสิ้นดีไงก็เลยรู้ทำไมจะไม่รู้เพราะตัวเองก็มีรอยสักเหมือนกัน ก่อนที่ว่าจะผ่านมาจุดนั้นมาถึงจุดนี้ อืมมันเลยรู้หมดฮะ เออ เหมือนกับคนไม่เคยอยู่คุกจะไปสอนคนในคุกมันก็สอนไม่ได้ คนไม่เคยติดยาเสพติดไปสอนคน คนเสพยามันก็ไม่ได้คนที่ว่าไม่เคยทำอาชีพ อะไร อาชีพใดอาชีพหนึ่งแล้วจะไปสอนคนอาชีพนั้นมันก็สอนไม่ได้นอกจากมันเคยผ่านมาเออรวมทั้งเรื่องรอยสงรอยสัก เออไสยศาสตร์ไสยศาสตร์อาตมาแต่ก่อนอาตมาชอบ ชอบเรื่องรอยสักชอบทั้ง เรื่องเกี่ยวกับเรียน มนต์เรียนคาถาอะไรอย่างเงี้ยมาสิคาถาไหนอ่ะเอออาตมาเป็นหมดแล้วท่องได้ทั้งนั้นแหละจะเอาคาถาเกี่ยวกับเมตตามหานิยม อ่าอยู่ยงคงกระพันชาตรีอะไรก็ว่ากันไป ท่องได้แหละทั้งมนต์คาถาอีสงอีสานเนี่ยอืม เออโอมซิกซิกแสกแสกผ้าเพิ่งผ้าผ้ามนต์อีสานเขามีนะ โขเครื่องเคียงขิวหูห้าดูซาตาถึงของห่อละได้พ่อโคกูสีตะวันไอ้โตกะโตพ่อโคกูสีมกไข่เปื่อยกับเปื่อยพ่อโคกูสีเลื่อยแผ่นฝ่าให้เป็นแผ่นทองแดง สีเก้าข้าท้าบนหนีไปถึงหมอกอนพันถอนให้ถึงนางวาเจ้ากูสาวผู้เคยฟอนแห่นหวยปลาซาทั้งกูสีเติ้นเอานั่งข้ามหลาผู้ไปเที่ยวเมียงกูสีเติ้นเอานั่งข้ามเลี้ยงผู้ไปเที่ยวบ้านมาหอดแล้วเทินเจ้าแห่งศูนย์มาศูนย์ปากกวนเจ้าให้ไว้มาศูนย์ใจกวนนั่งให้ปองพุทธจิตตังสะหมติด เนี่ยมนต์อีสาน ไม่ใช่ใครจะเรียนง่ายๆนะ อืม ไม่ใช่เขาจะสอนกันให้ง่ายๆอาตมาได้นั่นแหละ <laughs> เออ แต่มันผ่านมาหมดแล้ว มันรู้ว่าอะไรมัน มันคือปัญญาคือความสว่าง อะไรก็สู้ปัญญา อะไรก็สู้คำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้ อาตมาก็เลยมาจับอ๋อก็เลยเกิด ดวงตาเห็นธรรมก็แล้วกัน เกิดเป็นปัญญาว่า เออ ไม่มีอะไรที่จะอยู่เหนือคำสอนพระพุทธเจ้าได้ อาตมาก็เลยมาศึกษาทางพระพุทธเจ้าเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทิ้งหมด เหมือนชฎิลสามพี่น้อง ลอยทิ้งมันหมดอะ อัฐบริขารต่างๆ อ่าชฎิลอ่าลัทธินะนะบูชาไฟเหมือนกันพวกนี้บูชาพญานาค <laughs> อ่าที่มานะชฎิลสามพี่น้อง เออทิ้งหมดเลยความเชื่อเดิมแล้วก็มายึดเอาคำสอนพระพุทธเจ้า ก็ เกิดเป็นปัญญาไง เออ แค่นั้นแหละอ่าย้อนมา มาวัดนี้ ไปเห็นฉีดสายยงสายยางนะ และพวกนั้นก็กลายกลายร่างเป็นเสือเป็นสิงเป็นกระทิงเป็น เออไอหิงสาไป <laughs> เหมือนของขึ้นอะไรเขาว่านะ อาจีอาตมาสัก เต็มหลังเหมือนกัน คนอื่นเขาขึ้นกันอาตมาไม่ขึ้น เพราะอาตมา อาตมาตอน เขาเรียกว่า ตอนนั้นมันยัง อ่า มันยัง อ่าแสวงหา หนทางอาตมาเนี่ยนะแสวงหาหนทางอะไรว่ามันมันมันที่แท้จริงอ่ะความสว่างที่แท้จริงหนทาง ที่ มันเป็นของจริงอ่ะจนได้มาพบเออคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละ ทั้งๆที่เราศาสนาพุทธแล้วก็อยู่มาตั้งแต่เด็กเข้าวัดเข้าวาตั้งแต่เด็กแต่เรา กลับมอง คำสอนพระพุทธเจ้าก็เออเป็นคำสอนของพระพุทธศาสนาแต่เราไปมองไสยศาสตร์ไสยศาสตร์มันเป็นเรื่องที่แปลกมันเป็นเรื่องที่อะไร มันไม่ใช่ของจริงก็เลย มันเป็นมันด้วยความว่าเราไม่ได้ไปศรัทธาอะไรนะฮะแต่เราจะยังอยู่ในความสงสัยอยู่ ไม่ได้ ด้วยความว่า เออของก็ไม่ได้ขึ้นอะไรก็ไม่ได้ขึ้นไม่ขึ้นกับเพื่อนเขา พอของไม่ขึ้นก็ไปสักเพิ่มสักเพราะว่าอยากของขึ้นนี่แหละสักเพิ่มสักเพิ่มอะไรที่มันตัวแรงๆอ่ะสักมาสิอาจารย์ ไอ้คนหนึ่งสักแค่รอยเดียวมันขึ้นอยู่สามวันมันยังไม่ลงเลย <laughs> นี่ก็พูดเกินไป เออ นะ อืม แล้วก็ปฏิบัติฝึกฝนอยู่คนเดียวนี่แหละมันก็เลยเกิดเป็นดวงปัญญาเพิ่มขึ้นอาตมานะนะ มันต้องบวกกับการปฏิบัติด้วยปริยัติ ปฏิบัติ ถึงจะปฏิเวกอาตมาก็ไม่ได้บอกว่าอาตมาปฏิเวกนะ เออแต่ก็พอเข้าใจว่าหลักของธรรมชาติหลักของความเป็นจริงมันเป็นยังไง แค่นั้นแหละ เออ นะ นะ อยากบอกว่าพระท่านน่ะ ก็เลยแนะนำว่าสึกซะ เออถ้าจะไปรดน้ำมนต์ใส่ อะไรอะ สายยงสายยางอะไรอย่างนั้นอะ เพราะหน้าที่ของพระหน้าที่ของท่านคือศึกษาพระธรรมคำสอนท่านศึกษาแค่ไหนแล้วอย่าบอกว่าศึกษาแล้วคำสอนพระพุทธเจ้า ผมยังไงผมก็ไม่เชื่อ คำสอนพระพุทธเจ้าศึกษาทั้งชีวิตก็ศึกษาไม่หมดพูดจริงๆอ่ะ เออ เออศึกษาในพระพุทธศาสนาศึกษาทั้งชีวิตก็ศึกษาไม่หมดยิ่งศึกษายิ่งเข้าใจยิ่งเข้าใจไปเรื่อยยิ่งสนุกจริงๆถ้าใครเข้าใจศึกษาจนเข้าใจแล้วจะสนุก อย่าเพิ่งไปศึกษาอย่างอื่นเลย ถ้าท่านเป็นพระนะ นอกจากท่านสึกไป แล้วท่านไปเป็นฤาษีก็ได้ ไปเป็นฤาษีหรือไปเป็น ครูหมอครูยาครูสักเลขยันต์อะไรอย่างเงี้ยผม ผม ผมไม่แย้งเลยไม่ขัดแย้งเลย แต่ท่านครองเพศของสมณะศากยบุตรไง เออแล้วไป รดน้ำมนต์ไปอะไรยิ่ง มันควรที่จะเออถ้าว่าโยมเข้าเข้าไปในวัดเยอะๆอย่างนั้นมันควรที่เทศนาธรรมให้โยมก็เห็นอยู่มีอยู่เทศนาธรรมแต่ก็เทศกันไปตาม หนังสือตามอะไรไป เออมันก็ไม่พ้นกับการสักเสกเลขยันต์อยู่ดี อย่าเอามาอ้าง เขาสักกันมาตั้งแต่ อาตมายังไม่เกิดเลยตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดแล้วก็แล้วแต่เถอะ ก็บอกอยู่ว่าปู่ย่าตายายบอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสิบมึงก็จะไปเชื่อปู่ย่าตายายเหรอ เออ มึงจะไม่แก้ไขให้หนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสองเลยเหรอ ก็บอกแล้วไม่ใช่ว่าปู่ย่าตายายทำมาปู่ย่าตายายจะทำถูกมาเสมอไปมันก็ไม่ใช่มึงต้อง พิจารณาคิดเอาด้วย เออปู่ย่าตายายทำทำกันมาก็จะไปเชื่อกันทั้งหมดหนึ่งบวกหนึ่งก็จะเชื่อว่ามันเป็นสิบกันอยู่อย่างนั้นอ่ะมันก็ทำผิดกันมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าเอามาแย้ง ว่าปู่ย่าตายายทำกันมาตั้งแต่โบราณ หรืออะไรก็แล้วแต่ นะ เออ อย่าเอามา อย่าเอามาเถียงอย่ามานี่นั่นมีหน้าที่ฟังฟังไปหรืออยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มากูก็ไม่ได้สนใจเลยคอมเมนต์มึงอะ คอมเมนต์มาก็เมื่อยนิ้วเสียเปล่า นะ เพราะฉะนั้นแล้วอาตมามองเข้าไปเหมือนไม่ไม่เหมือนวัดไม่เหมือนอะไร เหมือนสวนสัตว์ เออ แล้วก็หลงงมงายไหว้ครูไหว้เคออะไรอู้ย ไอ้เชื่อไม่ได้ว่าหรอก เชื่อแล้วมันเกิดปัญญาไหมล่ะ <laughs> อะ เออเชื่ออาโยมอยากเชื่อก็เชื่อไป โยมสบายใจไปไม่ได้ว่าโยม ส่วนพระเนี่ย ท่านสึกซะสึกแล้วก็ไปเป็นฤาษีหรือไปเป็นครูสักครูยันอะไรก็ป้ากันไป เออหลวงพ่อก็ เขา ทั้งหลวงพ่อทั้งโยมมันแหละพากันคนตาบอดกับคนหลงทางพากันเดินจูงไป แทนที่จะสอนคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นหน้าที่ของสาวกภิกขุสาวก เออนี่หน้าที่ของพระมีอย่างนี้ เออ เออศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์แล้วก็เผยแผ่ออกไปสิไม่ใช่มาเผยแผ่รอยสัก พยัคฆาพยัคโค เสืออะไรอย่างเงี้ย หนุมานอะไรเงี้ยโอ้โหมันเป็นตัวละครอยู่ในรามเกียรติ์ เออถ้าอย่างนั้นมึงทำไมไม่สักผีเสื้อสมุทรสักสุดสาคร สิงห์สมุทรสุดสาครพระอภัยมนงมณีมันน่าจะมีสักมั้งนะ เออ สักหนุมานสัก อะไรเอาคนนิทาน นิทานคนแต่งขึ้นมาแล้วก็ไป โอ้ยมันเป็นโขนเป็นเขินอะไรโอ้ย แล้วก็ไปทำให้มันมีตัวมีตนโอ้ย ให้ตายเถอะ แค่นี้มันก็เขาแล้วนะ เออที่ตินี่ติเพื่อก่อนะไม่ได้ติเพื่อทำลาย ติเพื่อก่อไม่ได้ติเพื่อทำลาย เออ นะ มันก็มีแค่นี้แหละมาพูดใน อ่าหน้าที่ของพระมันไม่ใช่หน้าที่ของพระ นะ เออ นะความเชื่อ <laughs> อืม กูก็ไม่เห็นว่าใครจะมีปัญญาเลยกูมองเข้าไป กูเห็นเป็นลิงเป็นค่างเป็นเสือเป็นสิง <laughs> เป็นคนดีๆไม่ชอบนะอยากเป็นสัตว์ นะ อยากเป็นสัตว์ เหมือนกับอ่า อ่าคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับพญานาคที่บอกสายพญานาคสายยงสายยานนะแล้วก็ตามแต่ พญานาคเขาล่ะอยากบำเพ็ญเพียรอ่า อะไรสร้างบารมีเพื่อจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์จะได้ทำบุญอ่า มีจะได้มาประกอบทานมีศีลภาวนาอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะมาเป็นคนอยากจะมาเป็นมนุษย์นะพญานาคแต่สำหรับคนเราเนี่ยเสือกอยากไปเป็นพญานาคโอ้ยให้ตายเถอะ เป็นคนดีๆไม่ชอบ อยากไปเป็นพญานาค เหมือนเหมือนกันมันเหมือนกันกับพวกนี้เป็นคนดีๆไม่อยากอยากไปเป็นเสือเป็นสาง เหมือนกัน คิดว่ามันเขาหรือมันมีปัญญาแล้วก็ลองพิจารณาเอา พญานาคเขาเลยอยากมาเป็นคนส่วนไอ้เป็นคนนี่อยากไปเป็นพญานาคโอ้ พญานาคเออพญานาค มันมีความมันมีปัญญานะพญานาคถึงแม้มันจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นพญางูเป็นอะไรก็แล้วแต่ เออบางคนก็บอกพญานาคไม่ได้เป็นเดรัจฉานจะเป็นเทพเป็นเทพอะไรก็ตามแต่ยกยอปอปั้นเงินขึ้นแต่อาตมาก็ยังไงอาตมาก็บอกว่าพญานาคมันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งจะเป็นสัตว์เทพเป็นสัตว์พญานาคหรือจะเป็นอะไรก็ตามตามแต่แต่มันไม่ใช่คนแค่นั้นเอง แต่มันยังมีปัญญาเพื่ออยากจะ มันยังมีความฉลาดมีปัญญานะพญานาคเนี่ย มันยังอยากจะมาเป็นคนเพื่อจะได้มีทานศีลภาวนาเพื่อจะได้ปฏิบัติเพื่อจะได้มาดูแลพระพุทธศาสนาอะไรก็ตามแต่พญานาคมันยังฉลาดกว่าคนที่ไปนับถือมันอีก <laughs> เออคนที่ไปนับถือมันไปนับถือพญานาคเนี่ยเสือกอยากไปเป็นพญานาคทั้งนั้นเอ้าเป็นคนดีๆไม่ชอบ เออเหมือนเหมือนกันแหละ นะมาพูดให้ฟังและถ้าว่าเกิดเป็นปัญญาอาตมาไม่ได้บอกว่าโยมเลิกเชื่อพญานาคเถอะไม่ได้ไม่ใช่เชื่อพญานาคก็ดีถ้าเชื่อแล้วมันมีสติมันมีมันเกิดปัญญาเชื่อให้เกิดปัญญาขึ้นไปเรื่อยๆมันโอเคถ้ายิ่งเชื่อยิ่งโง่ยิ่งเขลาไม่สมควรเชื่อ ถ้าเชื่อแล้วเออพญานาค มาปกป้องพระพุทธศาสนานะมาอยากอย่างนี้อย่างนี้นะเชื่อแล้วทำให้เกิดปัญญาขึ้นอ่ะโอเคอย่างเงี้ยเชื่อไปเถอะ แต่เชื่อแล้วมันโง่มันเขลาลงอย่าไปเชื่อ แค่นั้นเองอาตมาไม่ได้บอกว่าไม่ให้เชื่อ เออ อ่ะ ก็พอที่จะมี ความสำนึกว่าความเคารพอยู่ในความเชื่อของคนอยู่ เออมาพูดนี่คือพูดให้มันเกิดปัญญาถ้ามันเกิดปัญญาก็เกิดปัญญา ถ้าฟังอาตมาแล้วยิ่งเกลียดอาตมายิ่งโง่ยิ่งเขลาลงก็แล้วแต่โยมเลยอาตมาไม่ได้ไม่ได้ห้ามให้โยมอย่าเกลียดอาตมานะอาตมา เซนซิทีฟ เอ่ออ่อนโยนอ่อนแอเกี่ยวกับคำคำด่าใครมาด่าใครมาปรามาสใครมา อ่าดูถูกดูแคลนใครก็ใครมา มาอะไร มาว่าร้ายให้อะไรอาตมาเซนซิทีฟรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่อะ เต็มที่เลยโยมเอาเลยตามใจโยมเลยตามกรรมตามเวรตามกรรมของโยมเลย เออไม่รู้ว่าผลของของกรรมมันจะเป็นยังไงนะก็แล้วแต่ อาตมาไม่ได้ห้ามใครจะมา ใครจะมาเกลียดมาชังอาตมาเพราะอาตมาบอกไปแล้วอาตมา อยู่เหนือมาแล้ว ใครจะชอบใครจะเกลียดใครจะชังนะเต็มที่ ถ้าอาตมาพูดไปแล้วโยมไม่ไม่ไม่ทำให้โยมเกิดปัญญายิ่งทำให้โยมเกลียดอาตมาก็เต็มที่เลยเกลียดได้เต็มที่ เออ ใครจะชอบเพราะอาตมาไม่ได้สนใจว่าใครจะชอบใครจะเกลียดใครจะอะไรบอกไปหลายครั้งไม่ได้พูดให้คนชอบพูดให้คนเกิดปัญญา นะ เอาแค่นี้แหละอิฐมอนอิฐบล็อกยิ่งก่อยิ่งสง่าอิจฉายิ่งก่อยิ่งทำลายสุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาแค่นี้แหละขอเจริญพรทุกคนทุกท่าน